สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Hippo Horo นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หากถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่อง Hippo Horo นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจาก เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูดวงนะคะ รายสัปดาห์เนาะเป็นแบบแรนดอมนะคะ ดูได้ทุกลัคนาราศีแล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้นะคะ
ดวงของคุณในสัปดาห์นี้คุณจะมีงานใหม่ๆเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ จะมีงานใหม่ที่อาจจะต้องเดินทางหรืออาจจะต้องไปต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศ หรือเดินทางไปต่างจังหวัด จะมีการเดินทางในการทำงานเกิดขึ้น แต่การที่คุณ ได้รับโอกาสนี้เนี่ย เป็นเพราะความสามารถของตัวคุณเอง ทางหัวหน้างานของคุณหรือ คนที่จ้างงานคุณนะคะ เขาเล็งเห็นความสามารถของคุณ แล้วดวงของคุณเนี่ย เดินทางแล้วจะดี ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแล้วจะดีมากนะคะ ส่วน ในคนที่กำลังโสด ความรักเนี่ยคุณจะเจอคน ที่อยู่ในแวดวงทางการทำงานของคุณ หรือจะเจอคน บุคคลเนี้ย ผ่านการสังสรรค์ผ่านการเข้าสังคม หรืออาจจะเป็นงานที่คุณ กำลังจะเดินทางไปณตอนนี้ก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างตัวของคุณ และ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้แสดงความสามารถของคุณให้ หัวหน้างานของคุณได้เห็นนะคะ จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนี่ย ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก หรือแม้กระทั่งสุขภาพเองนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการอ่อนเพลียเพราะการเดินทางด้วยนะคะ แล้วเราก็มาดู คำแนะนำนะคะจากไพ่พระพิฆเนศกันบ้าง เรามาดูคำแนะนำจากไพ่พระพิฆเนศกันบ้างนะคะ คำแนะนำพระพิฆเนศใบแรกนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งณตอนนี้เนี่ยการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณเจออยู่ณตอนนี้ อาจจะเจอกับปัญหา แต่จะมีโอกาสบางอย่างเข้ามา และเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ที่ดีขึ้น และการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเน้นย้ำเลยก็คือการที่คุณเอาชนะตนเอง คำแนะนำพระพิฆเนศใบที่สองนะคะ ณ ตอนนี้เนี่ยคุณต้องการความรัก การดูแลเอาใจใส่ กับคนที่ คุณรักหรือคนรอบตัวคุณ และคุณต้องการการยอมรับ จากผู้ใหญ่ เพื่อนหรือคนรอบข้างของคุณในการทำงาน ให้คุณรักษาสมดุลในชีวิตของคุณ อย่าทำ สิ่งใดก็แล้วแต่แทนคนอื่น เพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ คุณจะต้องทนุถนอมตัวคุณเองเป็นอันดับแรกนะคะ คำแนะนำพระพิฆเนศใบสุดท้าย ท่านบอกว่าณตอนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องพักผ่อน เพื่อรอเวลารอความจริงปรากฏ รอเวลาที่เหมาะสม ช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความรัก ให้คุณเนี่ย ควรอยู่กับตัวเอง ควรอยู่กับคนรอบข้างที่คุณรัก หรืออยู่กับครอบครัวของคุณ เวลานี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะดึงดันทำอะไร หรือจะไปต่อในการทำงาน ให้คุณรอเวลาที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ ก็จบคำทำนายสำหรับการดูดวงรายสัปดาห์นี้แล้วนะคะ